ขึ้นมาอุ้มขึ้นมา
ลงมุ่งนะครับ
อุ้มหน่อยดิ
สารวัตรมาเฮ้ย
สารวัตรสารวัตรสารวัตรมา
สวัสดีครับสารวัตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสื้อเลือดเต็มเสื้อหมดเลยเนี่ย
ว่าสารวัตรผมถามแล้วเนี่ย
ว่าไงครับ
เมื่อวานเขาบอกว่าเขาจับเจ็ดเป็นสิบคนเขาเขาใช้ยังอ่ะ
อะไรนะ
ว่าเขาบอกเวลาตีนอกเวลาเงี้ยเขาจะเพิ่มให้เป็นสิบคนอ่ะเขาใช้ยัง
อันนี้ผมผมยังไม่ทราบข้อมูลนะ
ยังครับ
ใช่ครับใช่
โอเคครับขอบคุณครับสารวัตร
ครับผม
ผมจำเสียงได้เลยสารวัตร
ครับผมจะเข้ามาดู
เฮ้ย
จะเข้ามาสมมาสำรวจพื้นที่หน่อย
ไปอีกคันอีกคันนึงอีกคันนึงอีกคัน
อีกคันนึงนะครับ
คันแดงเลยคันแดง
มันมันได้แค่เจ็ดคนนะมันเกินเดี๋ยวไปถึงหน้าโรงเรียนก็ตีกันครับคน
ไปไปขอเจ็ดคนอ่ะ
ไปเจ็ดคนเลย
ปล่อยก่อนดิ
ไปไปยิงเสาที่ใครไปอ่ะ
ไอ้ใบไม้มึงคัดดิมีกี่คนเนี่ย
ใครไปยิงเสาเลย
เกิน
ผมไม่สนับ
มันก็อยากไปทุกคนแหละ
ใช่อยากไปทุกคน
ถ้าอยากไปทุกคนต้องต้องโหต้องแยกไปที่โฟ
ต้องรู้อะว่า
ใช่แยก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 ไอโฟไหมล่ะ
เออแยกไปสองที่ก็ได้
แยกไปสองที่
อ่ะใครไปโอนนี่ตรงนี้มาใครโอไปโอนนี่มา
อ่ะเดี๋ยวผมไปโอนนี้
ไอ้ผมไปโฟก็ได้มา
อ่ะให้ใครจัดทีมไปโฟเลยเหรอ
ใครจะไปโฟมันอยู่ตรงเสาเนี่ย
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมแบ่งทีมไปได้
โอนนี้ก่อนเจ็ดคนมาโอนนี้ก่อนฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวผมไปโอนนี้
ได้
ลงลง
ไอ้มีกับใบไม้มา
อันนี้ไปโฟเดี๋ยวผมไปตามคนข้างในก่อน
ได้ได้ได้ตามตามพวกนายเลยไปโฟอ่ะ
ครบยังครับไปวันนี้
คนที่เขา
เหลือหนึ่งคนครับ
เนี่ยไป
แล้วมีกี่คน
ครบแล้วครับครบแล้ว
ป่ะครบแล้วป่ะป่ะป่ะไปไปไปอุ้มพี่หน่อยอ่าไปโซน
หมอ บอกหมอยัง
ไปเรียกหมอข้างในเรียกกอย่า
นี่ไงกอย่าบอกกอย่าก่อน
กอย่ากอย่าไป
ครบแล้วยังครับ
กอย่าไปโอนี้กอย่า
ใช่ใช่ใช่
ฮะเดี๋ยวขออนุญาตตามไปไปก่อน
อีอีทีมแยกไปโฟครับอีทีมแยกไปโฟ
โอเค
อีกคนนึง
เราขาดคนนึงเราขาดคนนึง
โอ้พี่อุ้มแล้ว
ผมน้ำเงินลงลงไปอุ้มหน่อย
โอ้โอ้อุ้มน้องอ่ะ
ข้างหลังอ่ะ
อีอีอีทีมแยกไปโฟครับ
แยกไปโฟแล้วครับ
ใช่ครับใช่ใช่อีทีมนึง
โฟโดนตีอยู่นะ
อ้าวใช่เหรอ
ตีโอนี้ดีกว่า
มามาบ่อยจนไม่ต้อง mark เลยสัส
จำทางได้แล้วอ่ะทางโรงพยาบาลจำ
ผมบิ๊กบอยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันครบแล้วไม่ใช่หรอ
ยัง
มันเกินไม่ใช่หรอข้างหลังสี่ข้างหน้าสาม
ก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดคนไม่เหรอ
พี่แฟงไม่ได้อุ้ม
เจ็ดเจ็ดครับครบแล้ว
ผมผมคนตรงข้างคนขับที่นั่งอยู่ชื่อบิ๊กบอยนะครับ
โอเคครับผม
ครับผมพวกพี่พี่ชื่ออะไรกันเหรอ
ผมชื่อขมคอครับ
ผมชื่อโดมินิกครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเรียงถามทีละคนครับ
ไปเล้ามาไปบอกกินซูชิบอกอยากกินซูชิไป
เดี๋ยวผมไปผมไปผมไปล่าให้
อยากกินซูชิ
ไป
เกิดคนหนึ่งอ่ะฮัลโหลแฟง
อ่าเดี๋ยวผม
นี่หกคนคนหนึ่ง
เฮ้ยมาจากไหนอีกคนนึงอ่ะมันเกินคนนึงนะเนี่ย
ใช่เพราะมาเขามารถสีแดงอ่ะ
รถสีแดง
ใครมารถสีแดงอ่ะ
ใครมาเอารถสีแดงกลับวันนี้
หรือเปล่า ออกไปนู่น
ออกออกมาออกมาอย่าบุกเข้าไปออกมาออกมาออกมา ข้างบนมีเยอะไหมเมื่อกี้ใครไปดูอ่ะมีเยอะวะ
มีเยอะปะ
ข้างบนมีกี่คนอ่ะ
เฮ้ยมันได้
มาแล้ว
ได้ให้เจ็ดได้ให้เจ็ด
มาโรงพยาบาล
มาละ
เอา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 ออกไปคนนึงออกออกออกฟ้าคนนึงอ่ะไอ้รถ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 คนแดงอ่ะ
ใครที่มารถคันแดงอ่ะ
ใช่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 
คุณเปล่าทูน่ะบอกให้ออกก่อน
ใครมารถสีแดงอ่ะใครขับรถสีแดงมา
นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น
ไอ้หัวฟูไอ้หัวฟู
บอกบอกบอกนอกก่อนบอกนอกก่อนไม่มาเฮ้ยไปเล้าวันนี้เล้าตรงข้างกระแพงให้หน่อยเล้าเล้าแพงนะ
มันมันเข้าได้แค่เจ็ดคน
โอเคโอเค
ดูครับกลัวเหรอจ๊ะ
ลงมาดิ ลงมาดิเฮ้ยผมอยู่ซูชิอ่ะลงมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับ ลงมาทีสี่ได้ไหมอ่ะ
มาดิมาดิ ทำไมเขาไม่ลงมา
มันมันไม่ลงอ่ะ
เอาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้ว
เจ้ามันเจ้าแล้ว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 
ครับได้ยินผมเปล่าทุกคน
อ่าได้ยินได้ยิน
อ่าเขาอยากเล่นหมัดเปล่าครับเล่นให้เขาได้เปล่า
เนี่ยผมมัดเปล่าเนี่ย
ไม่
เออถามเขาหน่อยดิว่าพี่เบล
เขาเยอะกว่านะ
เขาเยอะกว่านะ
เขามีเจ็ดคนเขามีเจ็ดคนเขาเสนอเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ได้ฮะได้ได้ได้
โอเคหมัดเปล่านะครับ
เป็นเจ็ดหมัดเปล่าเจ็ดหมัดเปล่าก็ได้ครับ
เราเหรอได้ดิ
เอ้ยทำไมเขามีแปดอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าคนเกินใจนะถ้า
มันมีคน มากับ
คนเกินผมใจวุทันทีนะ
เอ้ยกับรถแดงอะเมื่อกี้
ลงมาแค่เจ็ดนะครับ
กูใส่ก่อนเลยกูใส่ก่อนเลยกูตัดเลือดด้วย
ถ่ายคนหนึ่งครับ
แล้วของเราสิบคน
เขามากับรถฟ้าเพิ่มอ่ะเออรถรถแดงอ่ะเมื่อกี้เขามากับรถแดงไม่รู้ใคร
พร้อมพร้อมยังครับ
เอ้ยมันเอ้ยมันมีหกอ่ะอ๋อเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิดดิ
ต่อยกันไม่ถามกูเลยกูหนีก่อน
ใจเย็นใจเย็นอย่ามั่ว
ครับครับครับ
ถอยถอยตำรวจตำรวจตำรวจ
ครับอยู่ครับฮัลโหลอยู่ครับ
ตำรวจตำรวจหนีนี่
กับโรงแรมนะครับที่เสด็จที่ผมแดงกับเงินนะครับ
นี่นี่ตำรวจเอ้าไอ้แล้วคุณไม่หยุดหรอแล้วคุณไม่หยุดหรอ
พอแล้วครับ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 
ไอ้หมอตาย
เดี๋ยวกูไฟ
ยังไงต่อว่า
ไม่หยุดเดี๋ยวกูไฟแป้ง
โฟต่อเลยเราเราไปเก็บโฟต่อเลยเดี๋ยวให้หมอฮิว
ให้หมอฮิวอุ้มผมนะครับ
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มนะครับ
ขี่เข็มก่อนขี่เข็มก่อน
อุ้มผมด้วย
ไปเร็วไปไปไปรวมหน้าโฟไปรวมหน้าโฟเปล่า
โอ้น้องเล่นด้วยได้ไหมอ่ะน้องอยากเล่น
อ้าวน้องอยากเล่นเหรอฟังเหรอ
ไปรวมหน้าโฟไปรวมหน้าโฟ
อุ้มผมหน่อยครับพี่อุ้มผมหน่อยมากับผมมากับผมรถแดงมากับผม
ใช่
อุ้มผมหน่อย
พึ่ง
มากับผมเนี่ยรถแดงเนี่ยมากับผมก็ได้คนนึง
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
มากับผมก็ได้
อุ้มหน่อยพี่
ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยก็ขึ้นมา
หมอหมอเราหมอ
เอาหมอก่อน
ใครจะขึ้นรถแดงอ่ะไม่มีใครขึ้นนะ
ขี่เข็มรอหมอก่อน
ไอตีโอนี้เสร็จตีโฟต่อเลยละกัน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
กูไม่พักเลย
ใหญ่ค่ะ
ไม่พักไม่พัก
ใหญ่
น้องเล่นด้วยได้ไหมโรงเรียนเนี่ย
เดี๋ยว คืนเดี๋ยว กูจะเก็บสมุดคนละสมุดแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเค ปัญหา
ต่อแถวต่อแถวทีละคน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอาสีขาวแป๊บ
พี่ชายน้องโรงเรียนอะไรโรงเรียนฟูหรืออะไรน้องขอเล่นด้วยได้ไหม ได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล
มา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 แล้ว
แมลงวันตอมหู
โอ้มาดิครับ
ไอ้เต้าไอ้เต้าเป็นอะไรกับเพกหรือ
เออ
เต้าเป็นเอ๋อหรือเปล่า เดี๋ยวนะทำไมสารวัตรนักเรียนมีขีดใต้ตากันหมดเลย
นอนดึกครับ
ไม่ได้
สารวัตรหน้านอนดึกครับ
แล้วเรียนตีกันทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วคิ้วเขาให้ไว้บนหัวทำไมไปไว้ใต้ตาล่ะสารวัตร
บุรี
ขอโทษกายาขอโทษ อันนั้นอะไรอ่ะสาลายวากาเมะหรือเปล่า
ครับ
มีใครจะไปรถกับผมไหม
ใครพายุเข้า
เออเดี๋ยวอุ้มผมไปด้วยนะ
ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้
รถแดงรถแดง
ขยับมาใกล้ๆกัน
รถแดงมารถแดงใครจะไป
ไข่หวามันอ่ะ
กลับโรงเรียนกลับโรงเรียนบ้านกลับโรงเรียนเรียนหนังสือต่อ
ไปกลับโรงเรียน
ไปกลางเรียนกลางเรียน
ขอใหญ่ครับ
ที่บอกว่านะกอย่า
ไปไปไปกลับโฟกลับโฟ
ฮัลโหล ฮัลโหลละโห
ใครจะไปไหมคันนี้อะคันแดง
อย่าลืมทำใบขับขี่กันด้วยนะครับเนี่ย
ได้ครับ
ครับ
ผมอายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยอ่ะ
เธอได้อุ้มผมไป
มีใบหัวใจหรือเปล่า อาลาวัด
อะไรนะครับ
มีสาร
ผมดิผมไม่มีผมไม่รู้ไปกับใครอะโหล
สารวัตรมีใบหัวใจหรือเปล่า
อ่า
ตามเขาไปเลย
ครับผม
มุกกับกูเลย
อยากเล่นด้วยแต่มันครบแล้ว
ใช่
เอาออกให้คนนึงได้ไหม
ต้องตามรุ่นพี่อ่ะ โอ้โห หมอว่าขับรถโหดเกินบางทีอ่ะ โอ้โห โอ้ย
ทางนี้ใช่ไหมถูกทางใช่ไหม
อะไรนะ
ถูกมาถูกทางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ตรงแล้วก็นั่นแหละตัวตัว F ไอตัวคล้ายๆตัว F อ่ะ นี่ไงนี่ไงแวะ
ตอนนี้เรามีอยู่หกคนอะตอนนี้กำลัง
เนี่ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอเค
ใส่สุดอะ
หน้ากากหมีฮะยังไงดีฮะผมมาหาแล้ว
เล่นเบามึงอะ
หัวหัวชมพูขึ้นรถไปก่อน
คนในโรงเรียนไม่ได้
เกินคนเกิน
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเล่นด้วยผมออกให้ผมเล่นด้วยหน่อยดิใครเล่น
ไม่คนในโรงเรียนผมไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนหมดแล้ว
เขาตอมอไปหมดแล้วเหลือข้างในสองคนน่ะ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคครับผม
เหลือน่ะสองคนน่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้โอดีไม่ได้ไม่ได้ไปหาเหรอโอนี้เขาบอกว่าจะไปหา
นี่ไงนี่ไงเต็มเลย
ไม่ใช่โอ
นี้โดนผมไปแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่า
คนเนี่ยคนเริ่มเข้าประเทศมาเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยผมเห็นอะสาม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 คนแล้วนะทำไมอ่ะ
ไม่ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาไม่เล่นผมก็ช่วยอะไรไม่ได้
อ๋อครับผม
ครับ
กลับไปโอนี้กลับไปโอนี้กลับโรงเรียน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 กลับโอนี้กลับโอนี้
กลับโอนี้
กลับโอนี้ กลับโอนี้อีกแล้วอ่ะ ยังไม่ละ
กลับโอนี้กลับโอนี้ กลับโอนี้ใช่กลับโอนี้ เฮ้ยมึงเช็คคนดีๆนะเอาแค่เจ็ดคนนะ ร้องกันอีก
ไอ้ไปไปถามหัวหมีที่ว่าตอนเนี้ยถ้าถ้าไปโรงเรียนอื่นอ่ะไปถามหัวหมีถ้าไปโรงเรียนอื่นอ่ะตอนเนี้ยมันมันได้
เฮ้ยเขาออกมากอดอกว่ะคือยังไงอ่ะคือจะเอาว่ะ คือจะเล่นป่ะเนี่ย
นั่นไงหน่วยอีกสามหน่วย
เฮ้ย
เออน่ะเฮ้ยลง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 
หายจากไปกลับแล้ว
พี่ชายใครเล่นเมื่อกี้น้องขอเล่นด้วย
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
บอกว่าแค่มาเยี่ยมเฉย
เรียน
มาอะไรทำอะไรกันครับเนี่ย
มามามาเยี่ยมเพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนย้ายโรงเรียนไป
อ๋อ
เอ้ยเพื่อน
ไม่ลงไม่เรียนกันเหรอครับ
เรียนจนเหนื่อยแล้วฮะ
ๆพักสมองมั้งครับพักสมอง
ใจเย็นไม่ค่อยคุยกันครับ
เดี๋ยวมันเครียดครับ
เดี๋ยวผมเครียดจนสมองแตก
นายอย่าแกล้งฉลาดสิ นายอย่าแกล้งฉลาดสิไม่เอา นายไปทำอะไรในนั้นน่ะ ชีวิตติดหรูนะ
ใจเย็นใจเย็นครับค่อยคุยกันครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยชีวิตติดหลุมอะไรเฮ้ย
ผมอยากลองไปเรียนกับพวก
เดี๋ยวกูปล่อยหนูมากัดโรงเรียนแม่งเลยไอ้พวกนี้
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นกันนะเรียนใจเย็นครับ
เอาเปล่าอ่ะ
เออโชโชคดีนะรู้ว่ากันนางไว้เนี่ยแม่งกูปล่อยหนูกัดมึงแล้วเนี่ยจริง
หัวไก่เจ็บไหมหัวไก่หัวไก่เจ็บไหม
ใจใจเย็นครับใจเย็น
คันคานน้ำไม่ค่อยเจ็บ
มีที่แรงกว่านี้ไหมครับ
ป่ะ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 พี่สาวทุกคนกลับโรงเรียนกลับโรงเรียน
ก็ลดนะฮะ
กลับโรงเรียนได้แล้วครับ รามกลับโรงเรียนครับ
ให้โชคดีไปนะโชคดีไปนะมีกงอ่ะโชคดีไปนะ
พี่ชายพี่ชาย
อูนี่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 
พี่ชายพี่ชาย
อูนี่
ใครอุ้มผมวะเนี่ย
ไปเอา
พี่ชาย
ว่าไงครับ กลับโรงเรียนก็ได้ไป
เอ้า
โหลมี
เอ้ยเอ้ยไอ้นั่นลงแทนว่ะ
ใครใครลง
วางเลยวางเลยดูผม
ลง
เจ้าว่ามาเจ้าว่าเนี่ยไงเนี่ย
ลงลงลง
เขาหนึ่งเขา
พี่ใครก็ได้ออกให้ผมหน่อยคนนึงผมอยากเล่นด้วย
ใครขับอยู่วะลงลงมาก่อนดิ
ดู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 เขาหนึ่งเขาหนึ่ง
ใครก็ได้ออกให้ผมเล่นด้วยหน่อยฮะ
ก็เข้ามาสิเพราะตอนนี้มันมีกันอยู่
เฮ้ยใครจะออกฮะ
ไม่มันมีเจ็ดแล้ว
มาแล้ว
ผมผมเล่นไม่ได้อะถ้าผมเข้าไปมันจะเป็นแปด
ตัวตัวเหรอครับ
ใช่ครับตัวตัว
อืม
แน่ผมจะทำให้ดูไหมถ้าเป็นพวกผมมาผมไม่มายืนอย่างนี้หรอก
ตัวมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะสารวัตรคะ
มัน
ใช่ครับ
ไม่รู้อ่ะพอเราจะกลับ
ก็ถ้าข้องใจก็เปิดได้เลยนะครับ
มันก็จะเอา
สารวัตรสารวัตรอยู่
อันนี้ช่วงเวลาเรียนนะครับ
ช่วงเวลาเรียนใช่ใช่
ใช่ครับ
โหลพี่อุ้มด้วยพี่พี่นักการนะ
มันมันมีแค่สามโรงเรียนเหรอใช่เหรอ
กลับโรงเรียน
เอาไง
กลับโรงเรียนไม่ได้
ไปไหมกลับกลับโรงเรียนเราโอนี่ไป
โรงเรียนโอนี้โอนี้
พี่แชงลง
ใครขับวะลงลงลงมาลงมาอุ้มเพื่อนก่อน
เฮ้ยมันได้เจ็ดคนนะได้เจ็ดคนนะฮัลโหล
ฮัลโหลแล้วไหนอะรถกันแดงเนี่ยมาปลดล็อกที่ผมจะขับ
เออไอ้คันแดงฮัลโหล
ใคร อะใครเจ้าของคันแดงวะเนี่ย
ที่เพิ่งมาหลังอะ
หมดแล้วหมดแล้วคนเลย
มาแล้วคนแล้ว
หมดแล้ว
เออ
โรงเรียนกับเรียนโอนี้
ไหนผมยังขึ้นไม่ได้เลย
เฮ้ยเอ้ยปล่อยไอ้ใครอะไอ้อุ้มไอ้อุ้มไอ้นั่นออกก่อนนี้
เอ้ยพี่ปล่อยผมดิพี่
โรงเรียนมึงอยู่รามโห
เออกลับ
พี่
โรงเรียนเราโอนี้ไป
ใครอะใคร
สงสัยไม่มีโรงเรียนตัวเองแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้กอย่าไอ้กอย่าป่าเหนือเด้อไม่ไหวแล้ว
ไปไปขึ้นรถกลับกลับกลับโรงเรียน
ลงลงอุ้มผมหน่อย
กลับโรงเรียนนี่คือโรงเรียนไหนครับ
ไอ้ไม้อุ้มไหม
โอนี้โอนี้
โอเคโอนี้
เฮ้ยโลรามโรงเรียนอยู่รามเอาเฮ้ย
กลับรามไง
กลับรามกลับ
กลับรามกลับรามกลับราม
เออ
ขับรถได้ดีนะครับ
โอนี้โอนี้โอนี้
โอนี้โอนี้
โอนี้
โอนี้เว้ยโอนี้มาร์กดิมาร์กดิมาร์กโอนี้ดิเอ้ยทางผ่านทางผ่านเอ้ยกอย่าเลี้ยวขวาไปโอนี้โอนี้
โอนี้ เมื่อกี้เราตีไม่จบเมื่อกี้เราตีไม่จบ
เอาอีกเอาให้มันมันไปให้สุดพี่ไม่ต้องเรียนหนังสือกันมากนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยไอ้หัวไก่ตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยครูดาวแล้วเนี่ยครูดาวสามสิบไม่ให้เหรอโอนเนี้ย
ตอนที่ผมไปตีโอนี้อ่ะผมได้ยินเสียงสนับฉึกฉึกฉึกอ่ะ
เฮ้ยครูดาว
พวกเรา
ตีไม่จบเหรอเออตีไม่จบไปเลยตีไม่จบตีไม่จบออกมาห้างก่อนมันจะอ้างว่าสามสิบนาทีเลยเดี๋ยว
เขาก็บอกว่าสารวัตรมายุ่งยังตียังไม่จบเลย
ไม่คุยไปถึงก็ใส่เลย
ถ้าเราถ้าเรา
ปะวะ
ถ้าเราถ้าเรามือเปล่าอ่ะมันเอา
ถ้าพูดเยอะมันเจ็บคอพี่
ถามมันเดี๋ยวไปถามมัน
มึงเชื่อกูว่าสารวัตรนักเรียนแม่งมาจอดรอแล้ว มึงเชื่อกูว่าสารวัตรนักเรียนมาจอดรอแล้ว
ใช่ผมว่าตำรวจมันน่าจะอยู่ทุกโรงเรียนเลยมั้งทั้งรามทั้งอะไรทั้งหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่เรียนวันนี้
ไม่มีตำรวจไม่มี
คุยดิไอ้คุยดิไปไปคุยดิไปคุยดิบอกยังไม่จบไปคุยดิ
ได้ได้ได้
ไปยังไม่จบไปยังไม่จบคุยไม้คุยดิไปยัง
เฮ้ยวัยรุ่น
ไปยังไม่จบ
ใครที่เล่นแล้วออกให้ผมเล่นด้วยดิเฮ้ย
ใช่ใช่มันยังไม่จบอ่ะต่อต่อเปล่าเอาลงลงคุยหน่อยลงคุยหน่อยเจรจาลงคุยหน่อยโนโนโนอาวุธเหมือนเดิมนะคุยกับใครวะเนี่ย
คนไหนชื่อเบลอ่ะเบลที่เป็นพี่ชายผมอะผมผมทองอะใส่หน้ากากสีดำอะ
เขาครบเจ็ดแล้วเหรอเขาไม่ลงมา
ใช่ใช่
สารวัตรมา
ไอ้เหี้ยสารวัตรสารวัตรคนนี้เล่นได้สารวัตรคนนี้เล่นได้
ก็ดีเล่นได้ก็เล่นเลย
ได้ได้ใช่ใช่
มันไม่มาอยากรีบเล่นจะไปเรียนหนังสือต่อละอยากเรียนแล้วอ่ะ เฮ้ยลงมาหนึ่งเอาไม่ใช่ผู้หญิง
ของแข็งไม่สู้
เอาเสื้อแดงเกินเจ็ดคน
ในบอกไปเล่นสนาม
อุ้ยระวังระวัง
มาดิสามหนึ่งก็มาดิก็มาดิ มาดิ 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 อุ้ย โดนสามหนึ่งครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น
ห้องเรียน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 
ห้องเรียนครับ
ไปเลย
หน้าหมดแล้วครับหน้าหมดแล้ว
มาดิเออกินเลยอ่ะ นั่นมันไม่ไหวมันขี้ขลาดไม่ทำอะไร ไม่เก็บกัน ไม่ไหวแล้วมันกิน ช่วงนี้ไม่ไหว ไอ้นั่นช่วยไม่ล้างเลย
มีหมอบ้างโรงเรียนเนี้ย
เฮ้ยเบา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 
อย่าให้กูโมโหเด้อใส่เหมือนเด้อ
รถคันสีแดงนะใครหลบไปรถคันสีแดงนะหลบไปรถสีแดงนะ
คุณบุรินทร์ครับก็ย่าหน่อย
อุ้ยอุ้ยคุณโทษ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 
ใจเย็นใจเย็นครับ
sorry sorry
ขอกอดเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
คืออะไร
ดูพี่กูไม่เอากูสักบาท
อะไรนะครับ
นั่นน่ะชุดขาวนั่นน่ะมันมายุ่งอ่ะพี่
อืม
นั่นน่ะ
ทำไม เออ
เฮ้ยจะต่อยกันทำไม
เรียบร้อย
ไม่ไม่มันโดนอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ทราบเลยครับพอดีผมเพิ่งมา
แต่ใครตีกันนะคนนี้กูจะเก็บหนังสือคนละเล่มนะใครไม่จับกูตบ
ใครจะไปนอนโรงพยาบาลอ่ะมา
หลบหลบก่อน
ใครใครนอนโรงพยาบาลเป็นรถคันสีแดงครับ
ใครจะไปนอนโรงพยาบาลมาฮะมา
รอรอสักก่อน
อ๋อผมได้ยินอยู่เมื่อกี้
แต่แต่แต่ว่าต่อไปนี้ใครตีกันก็อย่าเก็บสมุดคนละเล่มนะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูเหนื่อยทั้งวันเล่นแต่เช้าแล้ว
ใครจะไปนอนโรงพยาบาล
ใช่ มันก็ได้ตั้งใจเรียนในพวกเนี้ยแม่ง
ฟังไว้นะ
ค่า
ก็ได้
ค่ารักษาค่ารักษากูก็ไม่อยากจะเก็บมึงก็ทำกูจังเลยหมอคนเดียวทั้งโรงพยาบาล
จำ ใช่ เหนื่อยก็เหนื่อยยังต้องมาตามล้างตามเช็ด
เออใช่ เออเออไอเด็กไม่รักดีกูไซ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 
ยังครับยังยังยัง
บอกถุงใหญ่หน่อยครับ
บอกให้กลับโรงเรียนไปเรียนก็ไม่เชื่อไอ้พวกนี้นี่
ขอย่าเจอโรงเรียนนะขอย่าเจอโรงเรียนนะ
คือ พวกเราก็เกินเจ็ดนะ คือถ้าจะมานัดกันดีๆเลยฮะ พวกเขาเมื่อกี้รวมมาเป็นสิบเลยอะ
ใช่ใช่
ใครอ่ะใครมาสิบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตอนแรกพวกผม
โอนี้เหรอ
ใช่ใช่ผมเห็นแล้วผมนั่งนับแล้วว่ารามเข้าเจ็ดแต่โอนี้ลงไปเรื่อยๆรามก็เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
คือช่วงนอกเวลาก็คือต่างโรงเรียนถ้าเข้ามามาตีกันน่าจะเจ็ดคน
ย่าเหนื่อย
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่า
ก็ย่าออกไปเป็นสาวเรานักเรียนแล้วนะ
ฝั่งรับน่าจะได้เรื่อยๆนะครับเพราะเป็นโรงเรียนเขา
ฝั่งรับก็ต้องเจ็ดครับ
ฝั่งรับน่าจะได้มากกว่าเจ็ดนะครับ
ใช่ครับเพราะโรงเรียนโรงเรียนเขา
แต่ฝั่งที่มาบุกน่าจะได้เจ็ดนะครับ
ใช่ครับน่าจะใช่ได้แค่